นี่คือการเก่งข้อสอบ อันนี้คือคำตอบนะคะ หมวดวัฒนธรรม ถ้าคำตอบเป็นมังกรกับสิงโตเนี่ยคำถามจะเป็นอะไร
ประเทศจีนมี
มีสัตว์ประจำชาติคืออะไร
สัตว์ประจำชาติคืออะไร
สีทองกับสีแดง
เอ่มสีมงคลของประเทศจีนคือสีอะไร
อ่า ความมืดความสว่างน้ำและอากาศ
คนจีนเชื่อเรื่องอะไร
อ่า
มั้ง
ไทเฮากับฮองเฮา
ตำแหน่งไหนสูงกว่ากัน
ฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิ
ฤดูไหนหนาวกว่ากัน
มี ฤดูไหนมีเชงเม้ง
อ่ารังนกหูฉลาม
อาหารอะไรอร่อยที่สุด
อาก้อยอาก้อยอาก้อยเหมียว
อาหารใดอยู่ในโต๊ะจีน
เหรอละ
ไม่รู้
มันมีเหรอหูฉลาม
มีสิ หูฉลามก็คือครีบของปลาฉลามไง อ่าศาสตร์จีนกับกินเจ
กิน
ประเพณีไหนสำคัญกับกว่ากัน
เหรอซาลาเปากับเกี๊ยว
อันไหนแพงกว่ากัน
เดือนเจ็ดกับเดือนแปด
เดือนไหนมี
เดือนไหนมี
วันสำคัญ
เดือนไหน
เดือนไหนมี
มี
วันสำคัญ
อ่าห้าเล็บกับหกเล็บ
ฮ่องเต้เป็นมังกรเปรียบเสมือนมังกรกี่เล็บ
เหรอ โอ้โอเค ไปเริ่ม ต่อไปเป็นคำถามจริง ๆ นะ
โอเค
หนึ่งจีนมีชายแดนติดกับประเทศอะไรมากที่สุดระหว่างรัสเซียกับอินเดีย
รัสเซีย
อินเดีย
รัสเซีย
อินเดีย
อ่ะ วงวงคำตอบของตัวเองไว้
ก็ไม่มีดินสอ
ดินสอ มีสิ
ใช้ทีละคน
อ่า ข้อสอง
อ่ะ แป๊บแป๊บหนึ่ง
ทะเล ข้อสองทะเลสาบใดใหญ่ที่สุดในประเทศจีนระหว่างทะเลสาบต้องถิงกับทะเลสาบชิงไห่
น่าจะชิงไห่
เหรอ
มันเหมือนทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในพระราชวังฤดูร้อนใหม่
ใช่ อ๋อเหรอ ข้อสามเวลาในประเทศจีนห่างกับประเทศไทยเป็นเวลาเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ระหว่าง
มั้งนะ
ช้ากว่าหนึ่งชั่วโมง เร็วกว่าหนึ่งชั่วโมง
อินเดียช้ากว่าหนึ่งชั่ว เอ๊ะ ถ้า
เขาถามประเทศจีน
ขออนุญาตยืมดูลูกโลกแป๊บหนึ่ง
เอ้ย มีตัวช่วยด้วยเหรอ ดูรูปโลกแล้วมันตอบได้ด้วยเหรอว่ามันช้าหรือมันเร็วกว่า ฮะ
ไม่รู้แต่ดูแล้ว เฮ้ย นี่มันรัสจีนติดรัสเซียมากกว่านี่นะ เอ๊ะไม่สิอินเดีย
ไหน
เฮ้ย อินเดียนิดเดียวเอง
ข้อหนึ่งนะคะ จีนติดรัสเซียมากกว่า ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดก็คือทะเลสาบชิงไห่อ่ะตอบได้ยังว่าช้ากว่าหรือเร็วกว่า
เย่ แป๊บหนึ่งนะ เหมือน ทิศตะวันออกอยู่ไหนวะ
ที่ตะวันออกอยู่ทางไหน
อ๋อ นี่ไงมีนาฬิกาให้ดูข้างล่างด้วย
ไม่ใช่นาฬิกา มันคือสเกล อ่ะอ่ะอ่ะเอาเร็ว ตอบเร็ว
หาอยู่
ดูจากโลกโลกมันตอบได้ด้วยเหรอ เอาเร็วเร็ว
เร็วกว่าหนึ่งชั่วโมงก็ได้มั่ว
อ่ะ อ่ะไกด์ตอบยังคะ
ใกล้ตอบช้ากว่า
ไกด์ตอบช้ากว่า
รู้จักตั้งนานแล้ว
อ๋อไกด์ตอบตั้งนานแล้วเหรอ
อ่า
Made in China
อ่าต่อไป ประเทศจีนมีกี่ฤดูระหว่างสี่ฤดูกับห้าฤดู
ห้ามั้ง
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยอาก้อยขอยังลบหน่อย
คิดดีๆนะ ไม่เป็นไรค่าเลย แล้วก็เอาไอ้เอาอันนี้ใหม่
พี่เกดสนใจลูกตั้งใจ
อ่า ข้อข้อต่อไปข้อที่ห้า
แต่จำได้พอมันบวกมาจากไทยหนึ่งฤดูคือฤดูใบไม้ผลิ
อ่า แผนที่ประเทศไทย เอ้ยไม่ใช่ แผนที่ประเทศจีนมีรูปร่างเหมือนอะไร ระหว่างไก่กับเตาอ่ะตอบเร็ว
โคตรง่าย
อ่า ต่อไป เมืองที่อยู่ตรงคอไก่ เมืองที่อยู่ตรงคอไก่คือเมืองใดระหว่าง เซี่ยงไฮ้กับปักกิ่ง
ไหนอะ
ไม่
ว้าย
บ่าจริงคือปักกิ่ง
หัวไก่อยู่ไหน
หัวไก่คือตรงนี้ บ่าจริง อันนี้บ่าจริง ปักกิ่ง บ่าจริง
เป่ยจริง
เบยจริง
เป่ยจริง
เบยจริง
ตัวบีคือตัวปอ
อ๋อ
พินอิน พินอินไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
อ๋อ
อ่า ต่อไป กำแพงเมืองจีนมีด่านหลักทั้งหมดกี่ด่านระหว่างแปดกับเก้า
เก้า น่าจะเก้าถ้าเกิดจำได้นะ
อ่า
ของ
แม่น้ำอะไรที่ใช้แบ่งประเทศจีนออกเป็นเหนือและใต้ระหว่างแม่น้ำแยงซีเกียงกับแม่น้ำหัวโห
ห่วงโฮอยู่ติดปักกิ่ง อยู่ที่ปักกิ่ง
อ่าเลยตอบยัง
แป๊บนึง
นานเกินไปแล้ว
นานกี่นาที
อ่าตอบ
แหย่งชีเกียงก็ได้
อ่า ประเทศ แม่น้ำแยงซีเกียงมีต้นน้ำอยู่ที่ใดระหว่างมณฑลชิงไห่กับมณฑลยูนาน
ชิงไห่อยู่ไหนเอ่ย ชิงไห่ชิงไห่ดูอยู่นานก็ได้
อ่าตอบยังตอบแล้วนะ
ยัง
ตอบยังกายตอบยัง
อยู่นานก็ได้
ประเทศใดในกลุ่มอาเซียนที่ใช้ภาษาจีนเป็นหนึ่งในภาษาราชการระหว่างสิงคโปร์กับเวียดนาม
เวียดนาม
อ่า ต่อไป หมวดวัฒนธรรม หมวดวัฒนธรรม หมวดวัฒนธรรม
หมวดวัดสวนโพ
สัตว์ใดเป็นสัตว์มงคลของชาวจีนคือระหว่างมังกรและสิงโต
เอาไปฝากแป๊บนึงนะ
อ้าวจะไปไหนอ่ะ
มังกือ
อ่า สีใดเป็นสีมงคลแล้วของชาวจีน ระหว่างสีทองกับสีแดง
สีทอง
การเปรียบเทียบถึงลักษณะหยินหยางได้ชัดเจนที่สุดคือข้อใด
ความมืดความสว่าง
ตำแหน่งมเหสีเอกของฮ่องเต้เรียกว่าอะไร ระหว่างไทเฮากับฮองเฮา
ฮองฮองเฮา
ฮองฮองเฮา
เพนเย็บผ้าของอาป้าอยู่ตรงไหน
ฮองฮองเฮา
อ่ะ
ใช่ตรงไหน
อากอย
เข็มเย็บผ้าเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาทำมาตอบคำถามก่อน
คลิปหาย
เอาก้อยมา
สกอตเทปอยู่ไหนเจ๊กำลังห้ามเลือดน้องไว้อยู่
เอาก้อยต่อ ข้อสาม
อ่าต่อไป
ข้อสาม
ข้อสามหยินหยางคือ คืออะไร เปรียบเทียบหยินหยางได้ อ่า ข้อสี่ตำแหน่งมเหสีของฮ่องเต้เรียกว่า
อาก้อยมันหลุดอ่ะ
เอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าอย่าไปยุ่งกับมันก่อนเอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวเอากระเทปแปะ
วาง
อ่ะพี่เข็มไม่อยู่เหรอ
ป๊าป๊าอยู่
วันตรุษจีนเพื่อเป็นวันฉลองต้อนรับฤดูกาลอะไร ระหว่างฤดูหนาวกับฤดูใบไม้ผลิฤดูอะไร
อ๋อ ใบไม้ผลิ
วันตรุษจีนเป็นวันฉลองต้อนรับฤดูกาลอะไร เมนูอาหารบำรุงชั้นเยี่ยมของคนจีนตั้งแต่สมัยโบราณคืออะไรระหว่างรังนกกับหูฉลาม
ลังนก
เทศกาลใดที่ประตูนรกจะเปิดให้วิญญาณขึ้นมารับส่วนบุญส่วนกุศลจากการเซ่นไหว้ระหว่างศาสตร์จีนหรือกินเจ
ภาคใต้
อาหารใดที่ชาวจีนนิยมใส่เหรียญไว้ในอาหารเพื่อให้ผู้ที่ได้เจอเป็นผู้โชคดี ตลอดปีระหว่างซาลาเปากับเกี๊ยว
เยอะมั้ง
วันวาเลนไทน์ตามปฏิทินจีนอยู่ในเดือนใดระหว่างเดือนเจ็ดกับเดือนแปด
ไม่รู้ มั่ว
เดือนเจ็ด
สัญลักษณ์มังกรหางจักรพรรดิจักรพรรดิจีนต้องมีกี่เล็บระหว่าง
ต้องเยอะกว่า
โอเค
ห้าเล็บไกรู้แล้วพี่เกดผิด
โอ้ ย
พี่เกดผิดข้อห้าของวัฒนธรรมเพราะใบไม้ผลิเป็นวัฒนธรรมเป็นใบไม้ผลิคือของเชงเม้ง เอ๊ะ
อ่ะตุด
ใบไม้ผลิคือของตุดไม่
งงแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออฤดูใบไม้ผลิของเชงเม้ง
อ่ะ
เอ๊ะ ฮะฮะ
ตรุษจีนมันต้นปีหรือมันกลางปีหรือมันปลายปี
จุด จุดจีนฤดูหนาว พบฤดูใบไม้ผลิตรงกับฤดูร้อนของไทย
ตรุษจีน ตรุษจีนตรุษจีนน่ะเราก็ไหว้เพิ่งไหว้มาเนี่ยมันฤดูอะไร
หนาว
หนาวหรือหนาวต้องปลายปีดิตรุษจีนมันต้นปี
ไม่ร้อน ร้อน
มันใบไม้พี่
ร้อน ร้อนคือ ร้อนคือตรงกับใบไม้ผลิ
อ๋อเหรอโอเคโอ้โหเจ็ดนาทีละ เดี๋ยวมาสรุปคะแนนกันนะครับ ออกมาแล้วคำตอบคือตามที่ไฮไลท์นะคะ เกตได้สิบห้าเต็มยี่สิบไกด์ได้สิบสี่เต็มยี่สิบเย้
เย้